ตัวนี้ เป็นไปตามที่ผมออกสื่อมาเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเรื่องที่นำเข้านะครับก็คือเรื่องทั่วไป ส่วนตัวยกเว้นก็จะเป็นในภาพรวมก็คือมีข้อยกเว้นอยู่5รายการ เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับรับที่สุดเรื่องที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรื่องที่3เป็นเรื่อง จัดซื้อจัดจ้างเรื่องที่4เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องที่5เป็นเรื่องภาพลักษณ์บท นะครับอันนี้เป็นข้อยกเว้นอยู่ซึ่งเราทำด้วยกระดาษ ดังนั้นเรื่องตรงนี้เราจะเอาเฉพาะเรื่องที่เราทำก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องทั่วไปอย่างเดียว เรื่องที่ทำที่วันทำงานปกติวันก็มีการดำเนินการส่งยอดกำลังพลเรื่องเกี่ยวกับการส่ง เกี่ยวกับประสานงานติดต่อระหว่างหน่วยงาน อันนี้เราจะทำใน e-doc ทั้งหมดเลย ในปีนี้เนี่ย นะครับเรา ตั้งเป้านะครับ ไว้ที่มาตรฐานอยู่ที่ 50% อยู่ตรงนี้นะครับร้อยละ 50นะครับดังนั้น ต้องนำเข้า e-document 50% ในเรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่มีการดำเนินการ ส่งหนังสือผ่านทางระบบ เอาในด้านส่งอย่างเดียวทำเพื่อ หนังสือทำเรื่องระบบจบขั้นตอนจบขั้นตอนนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการส่งหนังสือ ส่งหนังสือผ่านทางระบบ ดังนั้นคนที่เอาไฟล์มาในพวกไฟล์เซ็นด้วยกระดาษ แล้วสแกนเข้าไป อันนี้เราจะไม่ตามแต่ว่าเราเป็นเข้า ที่เป็นสแกนบวกสแกน โอเคไหมครับ จากจำนวนของหนังสือทั้งหมดที่อยู่ในระบบดังนั้นหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือทั่วไปกับหนังสือที่ทำด้วยสแกนจะรวมกัน นะ คูณด้วย 100% สมมติว่ามีเรื่องทั้งหมดที่นำเข้าระบบทั้งหมด100เรื่องท่านเอาเข้าไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ20เรื่อง นำเข้า20เรื่องดังนั้น20ก็คือ 20% ของนำเข้าระบบแค่20ส่วนอีก 80% คือเป็นหนังสือที่ ทำด้วยกระดาษ ก็ ร้อยละเปอร์เซ็นต์ครับ50ก็คือได้ ถ้าในนี้พื้นฐานจริงๆแต่ว่าความเก่งผู้ชายเรามาตรฐานที่50ส่วนถ้าเกิด 60% คือตัวนี้อยู่ระดับสูงคือถ้าหน่วยมีการดำเนินการในระบบครับ ตัวนี้60% อยู่ในเกณฑ์ของระดับสูงนะคุณก็ สามารถระดับคือ50ตรงนี้มีตรงนี้ในส่วนนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ได้นะครับ เพราะคุณต้องอธิบายนายว่าต่อไปนี้เราจะเอาเอกสารที่สามารถดำเนินการระบบเนี่ยใส่เข้าไปในระบบทั้งหมด ที่เป็นเรื่องทั่วไป ยกเว้น5ประเภทที่ผมบอกท่านยังยกเว้นอยู่ ยังไม่รับ สำหรับเรื่องรับรับมากขนาดนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมในเดือนนี้ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมการก่อนว่าจะต้องมีการจัดการอย่างไร ระบบมีความป้องกันขนาดไหนในการที่จะสามารถนำเข้าระบบ ในตัว ในช่วงของรอบการระบาดในรอบนี้ ครับต้องรอทางระบบของว่าเขาจะสามารถเข้าได้ไหมครับต้องรอ ส่วน ในข้อสังเกตนะครับก็คือถ้าหน่วยนะครับ มีค่าทุกหน่วยนี้คือนำเข้าหมดเลยครับสปทนำเข้าหมดเลย คิดว่าเข้าหมดโอกาสที่6ไป สามารถนำเข้าได้ไหมคิดว่าได้ ไม่ได้ทำไมอะครับเพราะ
งานแบบเร็วมา เช้าบ่าย เช้า มีเช้า
อ๋อมีหนังสือเข้ามาเช้าแล้วทำยังไงเข้าในไหนเวลาเราทำเรียนทำด้วยนะครับ
ถ้าทำเรียนส่วนใหญ่ทำด้วยกระดาษไม่
ทำด้วยพิมพ์ดีดด้วยกระดาษเลยใช่ไหม
เอากระดาษค่ะเราที่เรา
อ๋อเอากระดาษมาเอามานำเรียน ใช่ครับแล้วคุณพิมพ์ออกมาไหมหรือว่าพิมพ์ด้วยพิมพ์ดี
ก็กระดาษ
ไม่เราพิมพ์จากไหน
ไม่ใช่แล้ว
พิมพ์จากดอกแล้วไปรับผสมไปนำเรียนกันเลย ใช่ไหมหรออ๋อ แล้วไม่ทำในระบบนะครับ
ก็ถ้ามันไม่สามารถ
ทำไมไม่ทำในระบบนะ นายไม่ทำนายเซ็นไม่ทันหรือยังไงครับนายเสร็จว่าวันนี้จะทำ วันนี้มีหนังสือหัวส่วนเลยมาเลยพวกเนี่ย เรื่องแรกคือคุณ อะไรนะทำเรื่องอีดอก ทำทางขึ้นมาแต่ปุ๊บออกมานานแล้วแต่ปุ๊บเซ็นเลยเหรอ
เอาหน่อยมาที่
ทำในคาราบาร่าใช่ไหมครับคาราบาร่าครับ
ไม่
อ่ะทำไมไม่ทำในคาราบาร่าครับ
เอาในเบอร์ที่หมายส่งมา
เอาเลเบอร์ที่นายส่งมาแล้วก็ไปส่งให้นายเลย
ค่ะสถานการณ์ของ
เขาใช้วิธีการส่งหนังสือโดยตรง ผู้ชาย เดี๋ยวต้องหาแบบฟอร์มนะครับ มันช้าไปนะ วันเดียวเรื่องมาเร็วจบไม่ได้นะต้องทำ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเรื่องที่มันน่าจะทำได้ปกติ ก็เป็นกรณีเคสพิเศษอย่างที่เนี่ยเป็นเคสพิเศษซึ่งทำไปทีผมไม่ทันแต่ในความคิดผมอะอย่างผมสัปดาห์ที่แล้วทำตอนเที่ยงคืนในอาเซียน ในระบบนะครับ มองสุดนะครับ พูดเลยนะผมมองสุดเลยเที่ยงคืน ตามที่งานเดือนที่คืน
พี่เอ็ม
ลงตามที่คืนแล้วส่งเที่ยงคืนได้ มีคำถามส่วนอื่นไหมครับนอกเหนือจากเอกสารที่เดี๋ยวคิดว่าทำเรื่องด่วนไม่ได้มีไหม ไม่มีนะครับโอเคนะ ไปเป็นต้น การอบรมวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าการอบรมเนี่ยเราจะมีการให้ทำการ ทดสอบก่อนอบรม เนี่ยครับท่านเข้าไปในตัวของเสื้อนะครับ เข้าไปสแกน โดยมีช่องทางก็คือถ้ามาจากหน่วยภายนอกกหรือกระทรวงต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะมาเข้าในส่วนรับส่งกระบวนการเนี่ยมันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันส่วนแรกมันมาจากไปรษณีย์ไปรษณีย์ตรงนี้หมายถึงทางอีเมลกลาง อีเมลกลางที่หน่วยต้องมีอีเมลกลางแล้วก็ส่ง เราส่งภารกิจทีละวันทุกวัน เช้า อีกอันหนึ่งก็คือมาจากนำสั่งของทางหน่วยของมาส่งมาหา บก เพื่อนเดียวกัน นะครับอีกทางหนึ่งก็คือทางไปรษณีย์
เชิญครับ
ไปรษณีย์เนี่ยก็คือไปรษณีย์ไทยนะครับที่มีการมาส่งพัสดุส่งมา เข้ามา
เชิญครับ
นะครับ
ได้ใช้ระบบ
สำหรับกระบวนการนี้นะครับ ก็คือเมื่อดำเนินการเนี่ยในเอกสารมันมีเอกสารครับ
เพื่อ
เอาข้างหน้าครับข้างหน้ามีครับเชิญข้างหน้า มีว่างครับ ได้ครับว่าง เปิดทดสอบได้เลยนะครับเชิญครับ กระบวนการดังกล่าวนะครับเมื่อเอกสารมีการดำเนินการลงทะเบียนหนังสือเนี่ยเขาเนี่ยรับส่งเนี่ยเขาจะส่งผ่านเป็นรับลงทะเบียนแบบ ส่งหนังสือหลักการแล้วพร้อมกับหนังสือหลักการก็จะส่งไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้อง นะครับ อย่างเช่นกรมสทนนะครับ หรือนปทบกที่เขาดำเนินการให้มีการส่งหนังสือ หากหนังสือดังกล่าวเนี่ยมีการขึ้นเรื่องหาทางผู้ค้า นะครับ ก็จะมีการดำเนินการเช่นกันก็คือกรมสทนจะรับผิดชอบในการขึ้นเรื่อง หรือมีการมอบอำนาจจากทางผู้บัญชาในส่วนของกรณีเขาจะดำเนินการภาย นะครับทำในระบบทุกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรียนถามเรื่องเกี่ยวกับการนำหนังสือเข้าสู่ระบบในกรณีที่ จำเรียนกับทางสปช มีหน่วยมีกองการไหนที่ขึ้นเรื่องหา สำนักงานตั้งแต่ลองเซ็งขึ้นไป ยกมือครับ มีไหมครับ หนังสือขึ้นเรื่องอะครับที่ทำด้วย paper หรือทำด้วยระบบ ที่ขึ้นระบบ มีไหม นำเรียนขึ้นหาผบ หรือแค่ที่ลองเสกที่รับผู้สั่งมอบหน้า เชิญครับสวัสดีครับเชิญ
คุณชอบที่
ที่
ประชาชน
ดี
หนึ่ง
สายหนึ่ง
สปชมีเรื่องนำเรียนถึงผบไหมคะ
เรียนผบค่ะถ้าต้องมีค่ะ มีเรียนผบและเรียนผบ มีกองงานไหนที่ทำงานลักษณะนี้บ้างคะชอบมาเรียนผบ
ของเรามี
งบประมาณ
เรา
มีกองเดียว แล้วมีจากกรมอื่นๆที่เขาขึ้นหนังสือผ่านเราไหมคะเหมือนจะเรียนผบวงเล็บผ่านสปชแบบนี้เมื่อจากกรมเกษตรนะคะ
ของเราไม่มีเลยนะเรียนผบ
มีหนังสือลักษณะนี้นะถ้ามีลักษณะนี้แปลว่าเราก็เป็นคนปะหน้าโรงเรียนผอนะคะถ้าเกิดมีกรมของส่วนกิจการพิเศษกรมอื่นที่เขานำเรียนผ่านเราเนื่องจากเราเป็นกรมไต่สวน มีนะคะเคยเห็นไหมหนังสือประเภทนี้ ถ้าเจอเอกสารหนังสือประเภทนี้แปลว่าเราจะต้องดำเนินการทำเส้นทางหนังสือตั้งแต่กองงานเรายันถึงผบ หรือว่าตั้งแต่กองงานเราจนถึงรองเสหรือว่ารองผบที่ท่านมอบมาตรการแผนไว้ อันนี้พอเข้าใจนะคะ เพราะว่าวันนี้ เราต้องมาเจาะเรื่องนี้กันเพื่อที่ให้การขับเคลื่อนของสปชมีการนำเรียนสิ่งผบโดยใช้ e-doc นะ เพราะว่าที่ผ่านมาจากเวอร์ชันก่อนๆก็คือไปสอบถามทาง สำนักงานรองเส เขาก็พูดประมาณว่าสปชไม่เคยนำเรียนทาง e-doc เขาเลยเขาไม่เคยได้ตรวจงานเลยมาเป็น paper เสมอ นะคะยังไงเวอร์ชันนี้ก็ต้องมีการทำงานให้ทางสปชได้ใช้งานนะคะอย่างเต็มที่นะ อ่ะไปกันต่อ
ตอนนี้นะครับในส่วนของเรานะครับณปัจจุบันนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการบรรยายนะครับ มีทั้งหมด6หัวข้อด้วยกัน เรื่องที่สำคัญเป็นหลักก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสร้างใบรับรองเทคนิค นะครับกับลายมือชื่อเทคนิค เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเส้นทาง นะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการร่างหนังสือผ่านทางคาราล่า ออนไลน์ ครับเรื่องที่สี่นะครับ การสรุปสั่งการผู้บริหารสั่งการและรับหนังสือเวียนนะครับอันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ในระบบนะครับ เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องการเปิดผ่านแจ้งเตือนหมายตามและสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกคำสั่ง นะครับ ตรงนี้ ตั้งแต่มีการ ถอดบัตรไปนะครับ ก็ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจอยู่ครับว่ามันติดบ้างหายบ้างหนังสือหายบ้างก็มี ยอมรับนะครับเพราะผมเองผมก็ทำหนังสือเหมือนกันทำเรื่องงานอยู่ดีปุ๊บพอเราส่งหาทางผู้บัญชาท่านอื่นที่มีการลงนามหรือตั้งแต่หัวหน้าแผนกขึ้นไปเสร็จปุ๊บหายไปเลยหนังสือหายไปเลยหนังสือเปิดไม่เจอส่งคืนก็ไม่ได้ อันนี้เจอปัญหาตั้งแต่ต้นเริ่มต้นเลยสตาร์ทขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับครับว่ามันทำให้เกิดความไม่สะดวกสำหรับผู้ที่ใช้งานระบบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พอระยะตั้งแต่พอถึงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาปลายเดือนที่ผ่านต้นเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มจะเข้าที่เข้ารอยนะ เกี่ยวกับการดำเนินการทางระบบนะครับ ก็ทางผมก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางบริษัทก็ปรับปรุงให้เป็นระยะระยะนะครับ โดยในระบบใน eDoc เนี่ยเราจะมีตัว LINE Official สำหรับให้ส่งข้อปัญหาการใช้งานของที่เราแจ้งไปในข่าวครับแจ้งสำนักงานไปแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้ก็ในระบบก็จะมีว่าให้คุณสามารถ ไปแจ้งเตือนลงในคิวตัวนะครับเข้าเรียบร้อยท่านก็สามารถที่จะแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการใช้งานที่มันปกติหรืออาจจะใช้งานไม่ได้อย่างนี้ครับ อ่านเลย ต่อ สำหรับช่องทางในการดำเนินการมีทั้งหมด4ช่องทาง ช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์กรมสารบรรณอันนี้คือเรามีบริการในเรื่องเกี่ยวกับให้ท่านเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะดำเนินการเข้าไปในกดเว็บไซต์ ช่องทางเข้า doc นะครับ ช่องทางที่2เป็น RDP RDP นี่คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่ทางสื่อสารนะเป็นผู้พัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมของบก.ก็คือมี แอปพลิเคชันหลายตัวที่อยู่ใน RDP เปิดในส่วนของ คือก็เว็บเพจนะครับแต่ว่ามันจะมีหลายช่องทางเข้าถึง นะครับถัดมาครับก็คือในตัวเว็บเพจตัวนี้ URL นะครับตัวนี้ก็คือท่านสามารถเข้าได้แต่ว่าเข้าไม่ได้ ก็ให้ไปเข้าเว็บไซต์กรมสารบรรณซึ่งเว็บไซต์กรมสารบรรณก็คือล่าสุด นะครับท่านสามารถเข้าได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางสุดท้ายเป็น MyATARF อันนี้ในโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่หรือแท็บเล็ตที่มีแอป MyATARF ท่านสามารถเข้าไปในส่วนของ eDoc ได้โดยเข้าไปในส่วน บริการนะครับเป็น service นะครับเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวส่วนของ บริการแล้วก็สวัสดิการเสร็จปุ๊บมันจะมีเข้าแอปไปทีนึงก็คือ Document ท่านสามารถเข้าได้ ระบบตัว eDoc เป็นระบบรันในอินเทอร์เน็ตนะครับหากท่านใดที่ ใช้งานนอกที่ตั้งบก.นะครับท่านต้องเปิดใช้ VPN นะครับในการดำเนินการในระบบก่อนที่จะเข้าในตัว eDoc นะ อันนี้ใครสงสัยไหมครับตรงส่วนนี้ครับยกมือถามได้นะ อ๋อโอเคมีไหมครับไม่มีนะครับท่านผ่านเลย สำหรับกระบวนการนะครับในการ ยืนยันแบบรับรองที่ท่านเนี่ยถ้าหากว่า นะครับ เว็บไซต์กรมสารบรรณเข้านี้ก่อนนะครับ ยืนยันรับรองนี่ นะครับเข้าเว็บไซต์กรมสารบรรณ
ตอนนี้ทุกคนนะคะหน้าจอให้เข้าเว็บไซต์กรมสารบรรณตามหน้าจอเลย
dag.rtarf.mi.th เข้าได้เลยเว็บไซต์
ค่ะ bb.rta
เข้าได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปพร้อมกัน
วิธีการสร้างใบรับรองนี่นะครับตรงนี้เราจะ ทำการ สร้างใบรับรองมีท่านใด ไม่รู้จัก เรียกว่าตัวรหัสในตัวการสร้างใบรับรองในครับ